สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสอนการใช้งาน Microsoft Teams by Netway นะคะ ในช่วงนี้ไวรัสระบาดแบบนี้ บริษัทคงเปิดให้ทุกคน work from home กันใช่ไหมคะ วันนี้เรามาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Microsoft Teams ที่เอาไว้ใช้ทำงานร่วมกันในองค์กร พูดคุย จัดประชุม ทำให้ลดจำนวนการส่งอีเมลหากันในองค์กรได้ เป็นโปรแกรมที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ หัวข้อการใช้โปรแกรม Microsoft Teams วันนี้ที่เราจะนำเสนอเป็นขั้นตอนแรกในการใช้งาน นั่นก็คือการล็อกอินเข้า Microsoft Teams ค่ะ เริ่มจากการที่ทุกคนต้องมี Account ของ Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า ก่อนนะคะ ซึ่งโปรแกรม Microsoft Teams นั้นสามารถใช้งานได้ สอง ช่องทาง นั่นคือผ่านทางแอปพลิเคชัน Desktop และเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ และเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการล็อกอิน ทุกคนต้องโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Authenticator เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนในขณะที่ล็อกอิน เป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการล็อกอินของเราได้เป็นอย่างดี โดยเราสามารถตั้งค่าแอปพลิเคชันตัวนี้ โดยให้ผูกกับเบอร์มือถือของเราได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ซึ่งที่จะสาธิตให้ดูวันนี้เราจะใช้ Microsoft Teams ในแอปพลิเคชัน Desktop นะคะ ขั้นแรกก็คือให้ทุกคนล็อกอินอีเมลของเราใน Microsoft Teams ได้เลยนะคะ ใส่อีเมลและ password ลงไป จะมี pop-up ของแอปพลิเคชัน Authenticator ที่เราได้ลงไว้ก่อนหน้านี้เด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อแจ้งเตือนเราว่าอีเมลของเรามีคนกำลังล็อกอิน เป็นการรักษาความปลอดภัยให้เราอีกทางหนึ่งค่ะ กดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Authenticator จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาเลย ให้เรากดเลือก Approve เมื่อต้องการล็อกอินนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้าใช้งาน Microsoft Teams ได้อย่างง่ายดายแล้วค่ะ เป็นไงคะวิธีการล็อกอิน Microsoft Teams ที่นำเสนอวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ลองนำไปใช้กันนะคะ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อทุกๆคนในสถานการณ์นี้ได้อย่างดีเลยค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ